พร้อม จะฟังนิทานหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมไปรับฟังกันได้เลยครับ
ครับ
พี่หมีตัวใหญ่ที่สุดในป่าแต่ชื่นชอบสิ่งเล็กๆ เจ้าหนูหางกระรอกตัวเล็กที่สุดในป่าแต่ชื่นชอบสิ่งใหญ่ๆเพราะแบบนี้นี่เองเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรก พี่หมีจึงคิดว่าเจ้าหนูหางกระรอกตัวเล็กดูน่าดีจัง ดูน่ารักดีจังส่วนเจ้าหนูหางกระรอกก็คิดว่าพี่หมีตัวใหญ่ดูเท่มากเลย และพวกเขา ก็กลายเป็นเพื่อนซี้ที่สุดในป่ากันทันทีขณะที่ทั้งคู่ กำลังเดินเล่นอยู่ในป่า เจ้าหนูหางกระรอกก็พูดขึ้นว่าฟุดฟิดฟุดฟิดได้กลิ่นของหวานมาจากตรงนู้นน่ะ ส่วนพี่หมีก็พูดขึ้นว่าฟุดฟิดฟุดฟิดกลิ่นหอมหวานน่าอร่อยจังเลยเนอะกลิ่นหอมหอม ดึงดูดเพื่อนซี้ทั้งสองให้เดินไปตามทางแคบๆที่ไม่คุ้นเคยทันใดนั้นพวกเขาก็มองเห็นร้านขนมซุ่มซ่ามจากอีกร้านหนึ่ง โอ้โหบ้านเขียนไว้ว่าร้านเค้กกลางป่าล่ะฉันชอบเค้กมากเลยทั้งสองส่งเสียงออกมาด้วยความดีใจ ทั้งสองเดินเข้าไปในร้านเค้กกลางป่า ยินดีต้อนรับครับคุณหมาบูลด็อกผู้ดูแลร้านทักทาย ในตู้โชว์มีเค้กอบเสร็จใหม่ๆ วางเรียงรายอยู่เต็มตู้ เมนูก็จะมีพายแอปเปิลอบทั้งลูก ชีสเค้กขี้วัว เค้กผลไม้นานาชนิด ช็อตเค้กสตรอเบอรี่กองโต ขนมบงบองน้ำผึ้ง ทาร์ตบลูเบอรี่หน้าล้น เค้กขอนไม้ เค้กตอไม้ เอาชิ้นไหนดีนะ แล้วพี่หมีกับเจ้าหนูหางกระรอกก็เลือกเค้กกัน พี่หมีสั่งขนมบงบองน้ำผึ้งที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำผึ้งของโปรด มีครีมคัสตาร์ดเกาลัดเชื่อมผึ้งปั้นทำจากน้ำผึ้ง ดอกไม้ทำจากไวท์ช็อกโกแลตเค็มเกาลัด เจ้าหนูหางกระรอกสั่งเค้ก3ชั้นที่ใส่ผลไม้นานาชนิดมีแตงโมเชอร์รี่ กีวีบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ดอกไม้ไวท์ช็อกโกแลตกับผึ้งที่อยู่ข้างบนถ้าได้กินหมดคงเสียดายแย่เลย ว่าแล้วพี่หมี ก็กินเค้กหนึ่งคำ แล้วดื่มกาแฟหนึ่งอึกค่อยๆลิ้มรสทีละนิดทีละนิด โอ้โห อย่างกับปราสาทเค้กเนี่ย เจ้าหนูหางกระรอกเอ่ยขึ้น เจ้าหนูเดินไปมาบนเค้กพลางกัดกินเชอร์รี่บ้าง แตงโมบ้าง จากนั้นก็ขุดเค้กเป็นอุโมงค์แล้วเริ่มกินจากข้างในก่อนจนเค้กค่อยๆแบ่งหายไปเรื่อยๆ อร่อยจังเลยเนอะ พี่หมีกับเจ้าหนูหางกระรอกกินเค้กจนหมดเกลี้ยง ในตอนนั้นเองคุณหมาบูลด็อกก็เดินมาบอกว่า วันนี้เรามีของขวัญพิเศษมอบให้ลูกค้าที่มากินเค้กร้านเราด้วยนะ ของขวัญพิเศษก็คือต้นกล้าดอกไม้ นั่นเองจะต้องออกดอกเจ๋ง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 แน่เลย จะต้องออกดอกน่ารักน่ารักแน่เลย จากนั้นทั้งสองไม่รอช้ารีบปลูกดอกไม้บริเวณหน้าบ้านทันที แปลงดอกไม้ของพี่หมีเป็นแปลงเล็กๆ แปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกเป็นแปลงใหญ่ๆ หลังจากนั้น
ควรดู
เจ้าหนู แปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกก็มีดอกไม้สวยๆผลิมา โอ้โหแถวนี้มีแปลงดอกไม้ด้วยเหรอผีเสื้อหนอนกับหนอนเล็กบินโฉบมาด้วยความยินดีเจ้าหนูหางกระรอกขอบคุณสำหรับน้ำหวานนะจ๊ะพวกน้อยมดเข้าไปดูดน้ำหวานนะสิ นี่พวกเราทางนู้นเจ๋งกว่าอีกนะด้วงดอกไม้บอกแล้วบินถลาไปทางแปลงดอกไม้ของพี่หมี แปลงดอกไม้ของพี่หมีมีดอกไม้เยอะกว่าแปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอก ดีจังเลยอ่ะแปลงดอกไม้ของพี่หมีเจ้าหนูหางกระรอกพูดฉันว่าฉันชอบแปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกมากกว่าละแปลงเล็กดีจังเลยส่วนเจ้าหนูหางกระรอก ฉันชอบแปลงดอกไม้ของพี่หมีมากกว่าล่ะแปลงใหญ่ดีจังเลยงั้นเรามาแลกกันไหมพี่หมีถามแต่เจ้าหนูหางกระรอกก็ตอบว่าไม่เอาดีกว่าฉันจะลองดูแลแปลงดอกไม้ของฉันให้ดีที่สุดว่าแล้วเจ้าหนูหางกระรอกก็กลับที่แปลงไปที่แปลงดอกไม้ของตัวเอง แม้ว่าจะเย็นค่ำแล้วเจ้าหนูหางกระรอก ก็ยังคงเฝ้ารดน้ำอย่างตั้งอกตั้งใจ ทันใดนั้นเมื่อหมดฤดูใบไม้ ดอกไม้ผลิ ทั่วอกของเด็ก โอ้โห ฟักทองลูกใหญ่เป็นฟักทองที่น่า ทึ่งมากเลยอะน่ากินจังเจ้าแบดเจอร์บอก เอาฟักทองลูกใหญ่ที่สุดไปให้เจ้าหนูหางกระรอกดีกว่าว่าแต่เจ้าหนูหางกระรอกเป็นยังไงบ้างนะปรากฏว่าแปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกเหี่ยวเฉาไปหมดแล้วเจ้าหนูหางกระรอกดูเศร้าสร้อย ทันใดนั้นก็มีเสียง เจ้าตุ่นโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนี่ว่าไงเจ้าหนูหางกระรอกตัวปลูกดอกไม้ได้เก่งสุดยอดเลยนะแปลงดอกไม้ของพี่หมีต่างหากที่เก่งสุดยอดส่วนของฉันแห้งเหี่ยวไปหมดแล้ว บนดินแห้งเหี่ยวก็จริงแต่ใต้ดินสุดยอดเลยนะจะบอกให้ เจ้าตุ่นแย้เจ้าหนูหางกระรอกฟังแล้วก็แปลกใจจึงรีบขุดดินลงไปดูแล้วก็พบว่าที่ใต้ดินมีมันหวานเต็มไปหมดแต่ทุกคนต่างดีใจกันยกใหญ่ หลังจากนั้นก็ช่วยกันขุดมันหวานขึ้นมาตอนนี้มีทั้งฟักทองจากแปลงของพี่หมีและมันหวานจากแปลงของเจ้าหนูแล้วก็เต็มไปหมดมีมันหวานและฟักทองเยอะแยะขนาดนี้พวกเรากินกันเองไม่หมดหรอกทำอย่างไรดี รู้แล้วเราชวนเพื่ ไปงานปาร์ตี้กันเถอะเจ้าหนูหางกระรอกเสนอ ว่าแล้วพวกเขาก็รีบเขียนจดหมายเชิญทันที ปาร์ตี้ฉลองการเก็บเกี่ยวผลผลิตประจำฤดูใบไม้ร่วงพวกเราเตรียมของกินไว้แล้วทุกท่านมีทั้ง มันหวานเผาเดิมหนักฟักทองย่างหอมหอมพุดดิ้งฟักทองดึงดังไอศครีมมันหวานชื่นใจจากพี่หมีและเจ้าหนูหางกระรอก บรรดาผู้ได้รับเชิญต่างมาร่วมงานเลี้ยงของพี่หมีและเจ้าหนูหางกระรอก อร่อยจังเลยเนอะรสของมันหวานและฟักทองทำให้บรรดาสัตว์รู้สึกเหมือนกันว่านี่แหละคือฤดูใบไม้ร่วงที่แท้จริงจบครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยค่ะโอ้โห วันนี้เรา